อย่าเล่นกับเมรุเผาศพ เรื่องนี้แม้ผมจะไม่ได้เป็นคนที่เห็นกับตัว แต่ก็ได้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน ด้วยความที่ตัวเองนั้นได้บวชเป็นพระอยู่ และเผอิญว่ามีเด็กๆในหมู่บ้าน 4-5 คน อยากจะมาบวชเณรที่วัด โดยเพราะช่วงปิดเทอม เด็กๆมักจะพากันไปหาเล่นนั่นเล่นนี่ ไปเล่นน้ำในคลองบ้าง จนพ่อแม่กลัวว่า ลูกๆของตัวเองจะตกน้ำตาย เลยอยากให้มาบวชเณรน่าจะดี ให้อยู่ในผ้าเหลืองในวัด ไม่ต้องมาคอยกลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายตกน้ำตาย แต่ด้วยความดื้อซนของเด็ก แม้ไม่ได้ไปเล่นน้ำในคลอง ก็ยังอุตส่าห์หาเรื่องท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น จนได้เห็นอะไรที่มันสยองสยองน่ากลัว จนต้องถึงกับไปขอขมาที่เมรุเผาศพไม่งั้นไม่จบ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ9 ปีที่แล้วครับ ตอนนั้นด้วยความที่ยายของผมแกได้เสียชีวิตไปด้วยโรคชรา สิ่งเดียวที่ผมทำได้เพื่อตอบแทนยายเป็นครั้งสุดท้ายก็คือ บวชหน้าไฟ จูงศพยายของตัวเองรอบเมรุเผาศพ พร้อมกับหลานชายคนอื่นๆที่บวชเณรด้วยกัน หลังจากที่งานเผาศพของคุณยายเสร็จสิ้น หลานคนอื่นๆก็พากันสึกจากเณรหมด เหลือแค่ผมเท่านั้นที่ยังไม่ยอมสึก แถมยังบวชเป็นพระต่อ จำวัดอยู่ในหมู่บ้านที่เผาศพคุณยายนั่นเอง ผมรู้สึกเบื่อเบื่อชีวิตทางโลกยังไงก็ไม่รู้ เลยคิดอยากจะบวชอยู่แบบนั้นไปก่อน วันในผ้าเหลืองร้อนหมดวาสนาที่จะได้เป็นพระ คอยสึกออกไปใช้ชีวิตฆราวาสก็ได้ไม่มีปัญหา ยังไงผมก็ยังไม่มีแฟนอยู่แล้ว บวชเป็นพระ ผมก็ช่วยงานหลวงตาต่างๆไป ไม่ว่าจะตัดหญ้ากวาดลานวัดทำนั่นทำนี่ การที่ได้มาบวชแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พ่อแม่ก็ดีใจใหญ่ที่ผมบวชไม่อยากจะสึก แม่ก็ได้มาใส่บาตรที่วัดทุกวัน มันก็เลยทำให้แม่ได้ทำบุญไปด้วยทุกวันเหมือนกัน เพราะกลัวพระลูกชายจะไม่ได้กินข้าว ผมบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้1 เดือน พอดีว่าช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ อากาศเมืองไทยช่วงเดือนมีนาเมษา มันค่อนข้างที่จะร้อน แล้วในหมู่บ้านก็มีลำคลอง ให้ผู้คนได้พากันโดดน้ำเล่นคลายร้อน เด็กกับน้ำมันเป็นของคู่กัน พอร้อนเมื่อไร ก็มักจะพากันไปโดดน้ำเล่นอย่างสนุกสนาน คนเป็นเด็กก็สนุกสนานดีอยู่หรอก แต่คนเป็นพ่อแม่นี่สิ กลัวว่าลูกจะเป็นอันตรายจมน้ำตายขึ้นมาจะทำยังไง บางบ้านก็มีลูกชายแค่คนเดียว คงไม่มีเวลามานั่งเฝ้าลูกเล่นน้ำตลอดหรอก ตัวเองก็ต้องทำงานหาเงินเหมือนกัน ทีนี้ก็เลยพากันหาทางออก โดยการให้ลูกหลานของตัวเองบวชเณรที่วัดในหมู่บ้าน จะได้ไม่ต้องไปโดดน้ำคลองเล่นอีกแล้ว ผมผู้ที่เป็นหลวงพี่ในวัดแค่รูปเดียว ก็ต้องคอยเป็นพระพี่เลี้ยงเณรทั้ง 5-6 รูป ไม่ให้ปฏิบัติผิดศีลข้อห้ามต่างๆของเณร ซึ่งมันก็เหมือนจับปูใส่กระด้งมากๆ โดยเพราะเณรแต่ละรูปนั้น ก็มีความสนไม่เหมือนกัน คนนี้ก็ชอบแบบนั้น คนนั้นก็ชอบแบบนี้ ภาระอันหนักอึ้งนี้จึงมาตกอยู่ที่ผมคนเดียว ที่ต้องควบคุมเณรให้อยู่วัดปฏิบัติของเณร พอดีว่าวันนั้นในหมู่บ้านมีคนตาย หลวงตาเจ้าอาวาส เลยให้ผมกับพวกเณรน้อยทั้งหลาย พากันไปหาปัดกวาดใบไม้ที่อยู่รอบๆเมรุ จะได้เจริญหูเจริญตาแก่ญาติโยม ที่จะมาร่วมงานฌาปนกิจศพในวัด เดี๋ยวญาติโยมจะหาว่าพระเณรบวชนอนอยู่ที่วัดเฉยๆไม่ทำอะไร ผมกับเณรน้อย 5-6 รูป ก็พากันเดินไปที่เมรุพร้อมไม้กวาด ยื่นกระจายกระจายกันออกไปกวาด ไม่นานก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ด้วยความเหนื่อย ก็เลยพากันมานั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ข้างๆเมรุ ตอนนั้นน่าจะประมาณ 4-5 โมงเย็น ด้วยความที่เณรแก้วกับเณรเบ้น ค่อนข้างที่จะดื้อเกินกว่าเณรคนอื่นๆ ชอบเล่นอะไรพิเรนพิเรนแผลงๆเกินกว่าใคร ในระหว่างที่นั่งพักกันอยู่นั้น จู่ๆเณรแก้วก็เล่นพิเรน ก็มองลอดหว่างขาของตัวเองไปที่เมรุเผาศพ เณรแก้วก้มดูอยู่แบบนั้นเป็นนาที ผมที่เป็นหลวงพี่ก็พูดแซวออกไป เห็นอะไรหรือเปล่าล่ะเณร ระวังจะมีมือปริศนามาล้วงตูดเอานะ เมื่อผมพูดไปแบบนั้น เณรแก้วก็รีบดีดตัวกลับมายืนปกติ โดยใบหน้าที่นิ่งเฉยไม่พูดอะไร เพื่อนเณรคนอื่นๆก็พากันหัวเราะ เณรเป็นเพื่อนคู่หูที่ดื้อพอกันก็รีบถามทันที เห็นอะไรหรือเปล่าล่ะเณร เณรแก้วก็แต่ยืนนิ่งไม่พูดอะไร จนทำให้เณรเบนทนไม่ไหว ก็มองลอดหว่างขาของตัวเองอีกคน มองไปที่เมรุเผาศพ อยากจะรู้ว่าเพื่อนเห็นอะไรหรือเปล่า ก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมา ผีหลอกหลวงพี่ช่วยเณรด้วยผีหลอก ผมไม่นึกมาก่อนเลยว่าเณรน้อยจะมีอาการแบบนี้ เพราะผมเอง ตอนที่ยังเป็นเด็กนั้น ก็ทำการพิสูจน์ผีแบบนี้ที่เมรุแห่งนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยที่จะได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวสักครั้งเดียว มันไม่มีอะไรออกมาให้ได้เห็น จนคิดว่าวิธีการพิสูจน์ผีแบบนี้ มันไม่ได้ผลหรอก แต่เมื่อเณรน้อยบอกว่าผีหลอก แถมยังมีอาการตกใจกลัว จึงได้รีบพาไปหาหลวงตาที่กุฏิ เล่าสิ่งที่ทำที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลวงตาท่านก็บอกว่า เณรอยู่ในผ้าเหลืองแท้ๆยังจะเล่นอะไรแบบนี้พิเรนอีก ก่อนจะเป่าหัวให้เณรทั้งสองคน จนมีอาการสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วหลวงตาก็พูดขึ้นมาอีกว่า เจออะไรมาหล่ะเณร เล่าให้หลวงตาฟังได้ไหม เณรแก้วที่เป็นคนพิสูจน์รูปแรกก็เล่าออกมาว่า แรกๆที่ก้มส่องดูนั้น มันก็ไม่เห็นจะมีอะไร นอกจากเมรุที่ตั้งตระหง่านอยู่เท่านั้น จนกำลังจะเลิกก้มส่อง ผมก็พูดแซวขึ้นมา พอดีว่ามันมีมือของใครก็ไม่รู้ดำๆเล็บยาวๆยื่นออกมากำลังจะจับก้น จะว่าเป็นมือของเณรน้อยเพื่อนกันก็คงไม่ใช่แน่ ด้วยความตกใจ ก็เลยรีบลุกมายืนไม่พูดไม่จา กำลังงงกับสิ่งที่ได้เห็นว่ามันคืออะไรกันแน่ คราวนี้ก็เป็นคิวของเณรเบ้นเล่าบ้าง เณรเบ้นบอกว่า พอก้มมองลอดหว่างขาไปที่เมรุที่ตั้งตระหง่านอยู่ มันก็มีทั้งเด็กทั้งคนแก่ มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วแต่ละคนก็มีสภาพเละๆดูแทบไม่ได้ ดูยังไงก็ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ก็เลยได้แต่แหกปากร้องว่าผีหลอกผีหลอกนั่นแหละ พอหลวงตาได้รู้แบบนั้น ท่านก็ได้แต่ยิ้มยิ้มในความซนของเณรน้อย พอดีว่าตอนนั้น มันถึงเวลาทำวัดเย็นแล้ว หลวงตาท่านก็เดินนำหน้าพาพวกผม กับบรรดาเณรน้อยทั้งหลายไปที่โบสถ์ แต่เณรเบน ก็ยังไม่วายที่จะหันหน้าไปมองที่เมรุเผาศพที่เพิ่งได้เจอผีมา คราวนี้เณรเบน ก็ยังเห็นพวกเขาเหล่านั้นยืนอยู่เต็มเมรุ ยืนกวักมือเรียกให้มาอยู่ด้วยกัน มีเรื่องสนุกสนุกรออยู่ คืนนี้อย่าลืมมาเล่นกันอีกนะ เณรเบนถึงกับต้องรีบวิ่งเข้าไปในโบสถ์เพื่อหาหลวงตา เณรน้อยอยู่ในอาการตัวสั่นไม่ยอมหยุด ส่วนเณรแก้วนั้นไม่ได้เป็นอะไร เพราะไม่กล้าที่จะหันไปมองทางเมรุ กลัวว่าจะได้เจออะไรที่มันน่ากลัวอีกนะสิ หลวงตาท่านก็ได้แต่ลูบหัวเณรน้อยให้ตั้งสติ ตั้งใจสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาไป จะได้ไม่ต้องมารบกวนกันอีก หลวงตาท่านก็พาสวดมนต์ไป จนกระทั่งเสร็จ จากนั้นผมก็พาเณรน้อยกลับศาลาที่เป็นที่นอน ซึ่งพวกผมจะนอนด้วยกันทั้งหมด ปูเสื่อนอนเรียงกันเป็นแถว ไม่นานก็พากันหลับไป ซึ่งผมหลับเป็นคนแรก คืนนั้นผมนอนสบายมากครับ แต่ในระหว่างที่กำลังนอนฝันหวานอยู่นั้น เนียนเบ้นก็มีอาการแปลกๆขึ้นมา คือนอนละเมอพูดว่า กลัวแล้วไม่ไปหรอก ผมจะอยู่กับแม่ เนียนเบ้นพูดขึ้นมาดังมากๆ จนสามเณรทั้งหมดก็ถึงกับพากันตื่นขึ้นมา แล้วจากนั้น เณรแก้วก็มีอาการแปลกๆขึ้นมาอีกคน คือลุกขึ้นมาเดินก้มหน้าไปไหนก็ไม่รู้ ด้วยท่าทางที่ไม่ปกติ ผมก็เลยถามว่าจะไปไหน เณรแก้วไม่พูดอะไร ได้แต่ชี้นิ้วไปทางเมรุเผาศพ ก่อนจะเดินไป จนผมต้องรีบเดินไปจับมือเอาไว้ เณรแก้วก็หันหน้ากลับมาจ้องหน้าผมอย่างคนไม่พอใจ ส่วนเณรเบนก็มีอาการตัวสั่นกลัว สถานการณ์ในตอนนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีนัก ผมจึงได้พาบรรดาสามเณรไปที่กุฏิของหลวงตา พอท่านที่เห็นอาการของเณรแก้ว หลวงตาก็ได้เดินมาเป่าที่หัวไป3 รอบ ก่อนที่เณรแก้วจะหมดสติเป็นลมไป จนผมต้องรีบช่วยปฐมพยาบาล ส่วนเณรเบน หลวงตาก็ช่วยเป่าหัวให้เหมือนกัน ถึงได้หายจากอาการตัวสั่น คืนนั้นทั้งสองเณรเจ้าปัญหา ต่างก็พากันนอนที่กุฏิของหลวงตา จะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอีก ส่วนผมกับสามเณรที่เหลือ ก็พากันเดินกลับไปนอนที่ศาลาการเปรียญตามเดิม หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ปกติทุกอย่างไม่มีอะไรอีก ตอนเช้าก็พากันไปเดินบิณฑบาตตามปกติ ฉันเช้าเสร็จเรียบร้อย ลุงสัปเหร่อได้พาเณรน้อยทั้งสองคน ไปขอขมากับสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปเมื่อวานที่เมรุเผาศพ หลวงตาท่านกลัวว่าเขาจะไม่จบ ก็เลยวานให้ลุงสัปเหร่อมาช่วยจัดการ พาเณรน้อยไปขอขมาเขาที ลุงสัปเหร่อก็ให้เณรน้อยทั้งสองว่าตาม การกระทำใดที่ล่วงเกินไปก็ขออภัยด้วย อย่าถือโทษโกรธกันเลย เณรน้อยยังไม่รู้ประสีประสา ก่อนที่หลวงตาจะบอกให้เณรน้อยทั้งสอง กล่าวคำแผ่เมตตาให้กับพวกเขาทั้งหลายที่ได้ล่วงเกินไป หลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นมาอีก สองเณรน้อยอาจจะฝันเห็นพวกเขาเหล่านั้นมายืนยิ้มให้บ้าง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรให้น่ากลัวอีกแล้ว ก่อนที่สามเณรทั้งหลาย จะพากันสึกออกไปเป็นเด็กดื้อเด็กซนของพ่อแม่ตามเดิม ส่วนตัวของผมเองนั้น ก็บวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ได้1 ปี ถึงได้สึกออกมาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา เพราะผ้าเหลืองร้อนจนอยู่ที่วัดไม่ได้แล้วนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เจอมากับตัวเอง แต่ก็ยังจำได้ไม่เคยลืม นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งของคุณสมภพ ที่เคยได้เผชิญมากับสามเณรน้อยในหมู่บ้านนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด